อ่ะ squat ก็คือได้สะโพกต้นขาอย่างแรกเลยนะคะ คนที่น้ำหนักตัวมากหรือเข่าเจ๊งเราจะอ้าแคบไม่ได้ค่ะ เราไม่สามารถอ้าแคบได้นะคะ เพราะว่าเราจะลงได้หนึ่งเราลงได้ไม่ลึกสองเราโฟกัสนะคะ position ยากนะคะ เราจะอ้าขาให้กว้างกว่าปกตินะคะ ในการเล่น squat เพื่อได้สะโพกสะโพกเวลาได้นะคะ มันจะต้องดูอย่างแรกเป็นหลักเลยคือ ก้นจะต้องหายห้อย มันจะต้องงัดขึ้น เล่นไปเล่นมาก้นชันสวยอย่างนี้นะคะ แรกๆคุณห้อยมา แต่ถ้าเล่นคุณเล่น squat ดีๆนะคะ แล้วลงได้ลึกคุณจะรู้เลยว่าก้นจากที่มันพับรอยพับเนี่ยจะหายไปกลายเป็นแบบยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะอ่ะเหมาะกับทุกคนค่ะที่อยากได้สะโพกสวยงดงามนะจ๊ะอ้าขาให้กว้างนะคะเอาเก้าอี้มาวางลักษณะแบบนี้ อ้าขาให้กว้างเสร็จแล้วดันสะโพกไปข้างหลังนะคะปลายเท้านะคะ ปกติไม่ต้องแบบบิดเข้านะคะ ปกติเลยตามสรีระเลย เสร็จแล้วดันสะโพกนะคะ ลงลึกนะคะ เรากลัวล้มเราก็จับไว้จับไว้ เข่าตั้งฉากกับข้อเท้าเห็นไหมเข่าตั้งฉากข้อเท้า แล้วลงไปให้รู้สึกว่าต้นขาด้านในตึงก้นตึงนะคะ ลงไปลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาลุกขึ้นนะคะ เราลุกขึ้น แล้วเราดันสะโพกไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ เก้าอี้อ่ะไม่ได้ช่วยอะไรมากสำหรับเอ่อมันกันเหมือนว่ากันล้มอะค่ะกันล้มให้มั่นใจในการลง แล้วก็เวลาลุกขึ้นบางคนหงายท้องเพราะลุกไม่ไหวอ่ะใช้มือช่วยเล็กน้อยนะคะ ดันตัวขึ้นเล็กน้อยอ่ะดูเราทั้งหมดเราจะทำสิบห้าที ดันสะโพกลงลึกให้สุดลึกให้สุดนะคะ เห็นไหมว่าห่างห่างกับพื้นไม่เท่าไหร่เลย แล้วขึ้นมาดันสะโพกไปด้านหน้าก็คือขมิบก้นแน่นนะคะ เป้าจะแบบแอนไปข้างหน้านิดหนึ่งเราจะขมิบก้น ขมิบก้นก็คือ ฮึบเห็นก้นโค้ชไหมชัดเจนไหมเนี่ยแน่นนะคะ ตอนแรกอยู่อย่างนี้ปุ๊บฮึบเห็นไหมว่ายุบข้างในข้างในยุบก้นโดนบีบ อย่างเงี้ยคุณจะได้สะโพกที่ไม่ย้วยนะคะ ไม่ย้วยแน่นปังนะคะสิบห้าทีดันสะโพกลงลึกขึ้นมา ขมิบก้นนับหนึ่งดันสะโพกแล้วลงลึกตั้งฉากนะคะตั้งฉากขึ้น สองไป ฮึบ ฮึบสาม ไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และสิบห้า